หนังสือ ตำนานแห่งเสรีภาพและหนทางแห่งการภาวนา The Myth of Freedom and the Way of Meditation โดย เชอเกียม ตรุงปะ ผู้เขียน อนุสรณ์ ติปยานนท์ ผู้แปล สำนักพิมพ์ศรีปัญญา
บทที่สาม หัวข้อเรื่อง สติสัมปชัญญะ สมาธิภาวนาได้แก่ การกระทำการร่วมกับความรีบเร่งรุ่มร้อนของเรา กับความยุ่งเหยิงสับสน อันปรากฏอยู่อย่างสม่ำเสมอ สมาธิภาวนาก่อให้เกิดที่ว่าง หรือที่หยั่งเท้า เพื่ออาการว้าวุ่นจะได้หยุดยั้งลง จะได้มีห้องหับสำหรับพักผ่อน จะได้โอนอ่อนผ่อนคลายลง หากเรามิได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอาการว้าวุ่นแล้วไซ ในที่สุดมันจะแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งแห่งที่ว่างของเรา เราหมดความจำเป็นที่ต้องควบคุมหรือโจมตีความปรารถนา ไขว่คว้าหรือไล่ตะครุบติดตามมันอีกต่อไป สมาธิภาวนาหาใช่กระบวนการดิ้นรนเพื่อก่อให้เกิดภวังค์จิต อันเหมือนถูกสะกด หรือเกิดความรู้สึกสงบพัก ความพยายามที่จะบรรลุถึงสภาวะจิตอันสงบนิ่ง แสดงให้เห็นถึงจิตใจแบบจนยาก เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มค้นหาสภาวะสงบนิ่งของจิตใจ เราก็จะพยายามปกป้องตนเองจากอาการว้าวุ่น เมื่อนั้นเราจะเกิดความรู้สึกหวาดระแวงและอับจนอยู่ตลอดเวลา เรารู้สึกได้ถึงความจำเป็นที่จะต้องคอยระแวดระวังความปรารถนา หรือความก้าวร้าวที่จะเข้าจู่โจมเรา ทำให้เราสูญเสียการควบคุมตนเอง กระบวนการปกป้องตนเองเช่นนี้ จำกัดขอบข่ายแห่งจิต โดยการไม่ยอมรับในสิ่งที่บังเกิดขึ้นกับเรา แทนที่จะเป็นเช่นนั้น สมาธิภาวนาน่าจะสะท้อนถึงจิตใจอันเปี่ยมล้นมั่งคั่ง ในแง่ของการใช้ทุกสิ่งที่อุบัติขึ้นในสภาวะจิต ด้วยเหตุนั้น หากเราสามารถจัดหาที่ว่างได้เพียงพอ เพื่อให้อาการว้าวุ่นได้มีโอกาสปรับตัวภายในที่ว่างนั้น เมื่อนั้นพลังอันสับสนก็จะหมดสิ้นความสับสน ด้วยเหตุที่มันอาจนิ่งนอนใจได้ สมาธิภาวนาได้แก่การส่งมอบทุ่งหญ้าอันไพศาลอุดมสมบูรณ์ให้กับวัวว้าวุ่น เจ้าวัวอาจยังคงว้าวุ่นอยู่ชั่วขณะในทุ่งหญ้าอันไพศาลนี้ แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง เนื่องจากว่ามีที่ว่างอยู่มากมาย อาการว้าวุ่นของมันก็กลับไร้ความหมาย ดังนั้นเจ้าวัวจึงกิน กิน กิน และล้มตัวลงพักผ่อนนอนหลับ การจะทำความเข้าใจได้ถึงอาการว้าวุ่น และเข้าร่วมเป็นหนึ่งกับมัน นั่นต้องอาศัยสติ ในขณะที่ทุ่งหญ้าอุดมเป็นที่ว่างอันกว้างใหญ่ไพศาลสำหรับวัวว้าวุ่น จำต้องอาศัยสัมปชัญญะ ดังนั้นสติและสัมปชัญญะจึงต้องเกื้อหนุนกันและกัน สติเป็นกระบวนการที่เข้าสัมพันธ์กับสถานการณ์ชีวิตของปัจเจกบุคคลอย่างตรงไปตรงมา ชัดเจน หมดจด คุณสื่อสารสัมพันธ์กับสถานการณ์อันมีปัญหา หรือน่าเบื่อหน่ายด้วยอาการอันเรียบง่าย อาจมีอวิชชาเกิดขึ้น อาจมีความรุ่มร้อน อาจมีความปรารถนาและความก้าวร้าว แต่สิ่งเหล่านี้หาต้องการคำชมหรือคำด่าทอเป็นพิเศษไม่ เพียงแต่รับรู้มันอย่างที่มันเป็น มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย ซึ่งเราอาจพินิจมันอย่างแจ่มชัดโดยอาศัยเครื่องมือ คือการตระหนักรู้อันปราศจากเหตุปัจจัย การตระหนักรู้นั้นเปรียบได้ดังกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งหาได้ต่อต้านหรือปฏิเสธจุลินทรีย์ที่เราตรวจสอบไม่ หน้าที่ของกล้องจุลทรรศน์มีเพียงแค่แสดงให้เห็นอย่างกระจ่างชัดถึงสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า การตระหนักรู้นั้นไม่เกี่ยวพันกับอดีตหรืออนาคต มันเต็มเปี่ยมอยู่ในปัจจุบันขณะ ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นจิตใจอันตื่นตัวที่สามารถรับรู้เชิงทวิลักษณ์ เพราะในเบื้องแรกนั้น วินิจฉัยแบบแบ่งแยกก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ สัมปชัญญะคือการแลเห็นในสิ่งที่ถูกค้นพบโดยสติ เราไม่จำเป็นต้องขจัดหรือเก็บงำเนื้อหาแห่งดวงจิตไว้ ความเที่ยงตรงแห่งการตระหนักรู้ หรือสติจักถูกปล่อยวางดังที่มันเป็น นั่นเป็นเพราะว่าโลกมีที่ทางส่วนตัวของมันเอง เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจโยนมันทิ้งไป หรือเก็บงำมันไว้ดังสินทรัพย์อันมีค่า ดังนั้น สัมปชัญญะ คืออีกก้าวหนึ่งที่เราใช้เข้าสู่ภาวะอันปราศจากทางเลือกใดๆในแต่ละสถานการณ์ ในภาษาสันสกฤตใช้คำว่า สัมปรชัญญะ ซึ่งหมายถึง ความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือความรู้ชัด เข้าใจชัด ความรู้ตัวทั่วพร้อมนี้ หาใช่ความหมายของการจดจำสั่งสมเรื่องราวในอดีตไม่ ทว่ากลับหมายถึงการระลึกได้ถึงผลแห่งสติ สติคือการจัดหาที่ทางเป็นที่ว่างเพื่อให้เราใช้รับรู้ถึงความก้าวร้าว ความปรารถนา และสรรพสิ่งที่อุบัติขึ้น สติเป็นเหมือนกับวลีหรือถ้อยคำพรรณนา และสัมปชัญญะ คือโครงสร้างไวยากรณ์ที่ช่วยแก้ไข และจัดวางถ้อยคำอย่างมีระเบียบ จากการได้สัมผัสถึงความคมชัดแห่งสติ เราอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไรกับมันดี จะทำอย่างไรต่อไป และสัมปชัญญะจะตอกย้ำยืนยันกับเราว่า เราไม่จำเป็นต้องจัดการอย่างไรกับมันเลย เพียงแต่ปล่อยมันทิ้งไว้ตามธรรมชาติของมัน เปรียบดังการค้นพบบุปผาบานสะพรั่งในพงไพร เราควรจะเด็ดมันนำกลับไปเสียบแจกันที่บ้าน หรือปล่อยให้มันคงอยู่ในป่าไพรต่อไปเล่า สัมปชัญญะย่อมบอกกล่าวกับเราว่า เราควรปล่อยให้มันบานสะพรั่งอยู่ในป่าต่อไป เพราะว่ามันเป็นสถานที่ตามธรรมชาติสำหรับพันธุ์บุปผาจะงอกเงยงดงาม ดังนั้น สัมปชัญญะ คือความตั้งใจที่จะไม่ยึดมั่นกับการค้นพบของสติ ขณะที่สติเป็นเพียงความคมชัด ทุกสิ่งเป็นดังที่มันเป็น สติมันเป็นเพียงทับหน้าของสัมปชัญญะ เราพุ่งพลังความจดจ่อไปที่สถานการณ์ และแล้วก็ค่อยสลายกลายกลืนพลังความจดจ่อนั้นลงไปในสัมปชัญญะ ดังนั้นสติและสัมปชัญญะจึงเป็นสิ่งควบคู่ไปด้วยกัน เพื่อสร้างการยอมรับสถานการณ์ชีวิตดังที่มันเป็น เราไม่จำเป็นต้องถือว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องปฏิเสธหรือดื่มด่ำ สถานการณ์ชีวิตเป็นอาหารจานใหญ่ของสติและสัมปชัญญะ เราไม่สามารถฝึกฝนสมาธิภาวนาได้ หากปราศจากทุกข์และสุขในชีวิต เราสวมใส่รองเท้าแห่งสังสารวัฏและย่ำเดินจนเก่าขาด โดยอาศัยการปฏิบัติสมาธิภาวนา สติและสัมปชัญญะจะเป็นผู้ดูแลการเดินทางในครั้งนี้ การปฏิบัติสมาธิภาวนาหรือการเจริญธรรมย่อมมีพื้นฐานอยู่บนสังสารวัฏ หากเราอยู่เบื้องบน เราอาจกล่าวได้ว่า หาจำเป็นต้องมีทั้งสังสารวัฏหรือนิรวาน แม้กระทั่งการเดินทางก็หาจำเป็นไม่ แต่ด้วยเหตุที่เรายังเหยียบหยัดอยู่บนพื้น ดังนั้น การออกเดินทางจึงเป็นสิ่งจำเป็นยิ่ง